เอาหนังสือมา
หนังสืออะไรออกไป
พี่เจ้าหน้าที่เข้ามาในเลย
ในเจ้าหน้าที่ขอบัตรด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ขอบัตรด้วยค่ะ เข้าไปข้างในถ้ามีอะไรเสียหาย
ก็คอยบอกเอา
เอาบัตรด้วยขอบัตรด้วยขอแลกบัตรด้วย ผิดอะไรสักชิ้นสักอัน
ให้เขาตรวจสอบก่อนดิครับมันก็ตรวจสอบก่อนดิ
ไม่ต้องครับ นี่ของลำ
ตรวจสอบก็คือถ้าตาตรวจพันนีตามด่านก็มีหมดเอา
ก็มันเป็นหน้าที่ของเขาเรา
ขอบัตรด้วยบัตรคุณในขอบัตร
เอา นี่ของผมอยู่ในหนังสือประกอบนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอาบัตรให้เขาดูนะ
เป็นตำรวจที่นี่ครับเป็นตำรวจ
คนขอบัตรค่ะขอบัตร
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวไม่ได้พามาที่กันนี้
ไม่ได้พาก็ไปเอาบัตรมาก่อนคุณออกจากร้านฉันมาก่อน
เอาบัตรมาไหม
คุณออกจากร้านฉันมาก่อนมีบัตรไหม
ไม่ได้ครับ
ออกมาเลย
เดี๋ยวโทรไป
โทรมาเลยจะโทรหาใครโทรมาขอบัตรด้วย ไม่ใช่คุณจะมาหากินเป๊ะๆพะนี่
ให้เขาตรวจสอบแล้ว
ตรวจสอบก็ตรวจสอบแต่ว่าเอามากเอาบัตรมาคุณมีบัตรไหมคุณมีบัตรไหมคะพี่มาคุณด้วย คุณด้วย บัตรอะไรนี่ เป็นตำรวจนี่ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ ลิขสิทธิ์ทางเพศ คุณเอามา คุณตัวดีเลยเด็กเดี๋ยวเข้าด่านฉันก่อนเลยออกมา
ก็ผมมาตรวจสอบนี่ก็
ออกมา ฉันให้ถ่ายให้ออกมาก็ออกมา
นี่ตามตรงนี้ ครับผม
คุณมีหลักฐานอะไรเอามา
สวัสดี นี่แต่เจ้าของร้านก็โวยวายนะครับเจ้าหน้าที่
สารวัตรอะไรตรงไหนเอาบัตรสารวัตรนั้นมา ถ้าว่าคุณมีบัตรที่ว่า เกี่ยวข้องกับพวกนี้จริงๆคุณก็เอามา ไม่งั้นร้านโทรศัพท์จะอยู่ไม่ได้
หมดอุดแผ่นผู้กองสวัสดิ์
ไม่งั้นก็ออกมาจากร้านฉัน ออกมา
เราไม่เลยอย่างละ
พากระลัดมากัน
ป้ามาเขาไม่
กุยแล้วบัตรมึงนี่มามึงเชื่ออะไรมึงเอามา
นี่ในกับนั่นคือ
เอาบัตรมึงมา ไม่งั้นมึงไปออกไป ผู้ชายให้ออกไปไอ้พวกห้ากินเป๊ะๆนี่ไปเลยไป